สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ แล้วก็ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป ที แอนด์ ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยครับ ก็ได้เลิกงามยามดีวันนี้ได้ออกจากอู่ช่างร้อยสักทีครับเจ้าช้าง ใหญ่มากจริงๆยกดำขึ้น โอ้โหใหญ่ หึกมาก โอ้ยไม่อายใครเลยเนี่ยความใหญ่ ยกดำได้ชันชันมากเลย ถ้ายกดำชันๆอย่างนี้เนี่ยเวลาติดลม ดีด ฝาท้ายเนี่ยขึ้นง่ายครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาหมวกออกนะครับเขาถอดน็อตหมดแล้ว เหลือแค่ยกออก ตอนนี้ ช่างเขากำลังใส่ตัวกันหงายให้ครับตัวดันท้ายให้ โอ้ยใหญ่มากจริงๆคิดถึงเจ้าเบนเทนสมัยก่อน ทรงสวยครับ แล้วพาเข้าไปดู ข้างล่าง กระบอกหกตันแกนใหญ่ครับของ เอส เอส เอ นะครับ กระบอก ยี่ห้อมาตรฐานเลย ใหญ่ ใช้ได้ยันหลาน โอ้โหดูเชื่อม จัดสุดจัดไปเลย มีโชคด้วยนะครับโชคหลังคู่เบลเลอร์เลย สุดยอด อลังการ ตัวนี้ก็กระบอกใหญ่ครับต้องแหวกครับ แหวกฐาน ตัวรับ เนี่ยมันจะติดตัวเนี้ย วางลงไปเพราะว่ากระบอกใหญ่มาก ขนาดผมใช้เหล็กราง หน้าหกแล้วนะ ก็ยังเกือบ ไม่พ้นต้องผ่า ต้องผ่าให้ไหมย่นลงผ่าย่นลงข้างล่าง เพราะว่ามันติด แล้วมันก็มีคานตัวหนึ่ง ทำหนามากครับรถคันนี้โอ้ หนักผมว่าน่าจะหนักขึ้นสไลด์ไม่ได้เลยครับหนักมาก แน่นหนาจริงๆ สร้างไรสายไฟสายไฟดีตัวจาก ยิบนี่ไปทางหลังอยู่ไหนล่ะ เอาเอาให้น้ำเลยเด้อล่ะอย่าลืมเด้อล่ะ สายไฟดีต่อจากแจกตัวนี้ขึ้นไปทางหลังนะ เลี้ยงเบียร์เลี้ยงเบียร์ช่างครับลังหนึ่งแล้วก็เหล้าขาวขวดใหญ่ขวดหนึ่ง สายไฟที่ต่อจากแจกมันแจกกลางมันน่ะ เนี่ยต่อจากตัวนี้ไปสายไฟสายไฟมันจะไปสุดตรงนี้แล้วก็ต่อจากตรงนี้ไปข้างหลัง สายไฟของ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 เขาเอง ของรุ่นเนี้ยของคันเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เขาทำไอ้นี่ให้เดี๋ยวไปดูกัน ตัวกันแบตร่วงหล่น นี่ ทำตัวกันแบตหล่นให้ หม้อลมเบรกนะครับที่แรกเบรกแล้วมันกระแทก ตึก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  ผมก็เลยให้ช่างร้อยเปลี่ยนเป็นของโรบอคอปให้ครับ เพราะหม้อลมเบรกอันเก่ามันเบรกมันจับเฉพาะตัวหน้าตัวหลังมันไม่จับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย ทำให้ดีๆเลย ใหญ่หึกใหญ่มาก แหนบไม่ต้องเสริมเลย ใส่เข้าไปเจ็ดแปดตันไม่ใช่ปัญหา ใหญ่ครับคันนี้ เดี๋ยวไปใส่ยางเรเดียนสวยๆเลย ไปถึงนี่แหละเอาไปยิงยางเรเดียนใส่เลยกระทะเรเดียน ก่อนเอาไปทำสีมันยังหล่อ เดี๋ยวเอาหมวกออกเดี๋ยวดูทรงนะเอาหมวกออกตอนนี้เขาหมุนน็อตออกหมดแล้ว เหลือแค่ ใส่ ให้แกเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วครับตัวกันหงายครับ โชคหลังคู่เบลเลอร์เลย ดูการเชื่อมนะครับเชื่อมเต็มหมดนะ แล้วก็ผมให้เขาทำไอ้ตัว ฝาท้ายตีมาข้างหน้าให้เขาทำให้ สุดยอดไปเลยครับ ดูช่างร้อยนี่ เขาเน้นงานเชื่อมครับกับการเข้าเหล็ก ให้เขาเลยครับเข้าเหล็กสวยมาก ที่เราเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ตัดเครื่อง ซี เอ็น ซี นะเขาใช้แก๊สธรรมดาเนี่ยแหละตัด สร้างรอยอยู่นี่ลงไฟสามเฟสไปก่อน
ลงมาดิ
ไปประมูลเครื่องเชื่อมอ่าตัวเนี่ยใหญ่กว่านี่หมื่นสอง ถือหรือแพงน่ะ
กูแบบถือกระดอกแต่มันไม่ได้ดอก มูบอก ถืออยู่ดิของของหยัง
ของตู้สีเหลืองๆไม่ใหญ่กว่านี่
กูไฟสามเปลี่ยนถามมาขาถามไฟไฟย้อน อ่า ของเบี้ยวปุ๊บ
สร้างรอยเอานี่บ่ สร้างรอยเอาแม่แรงยกรถสิบล้อบ่แม่แรงลม นี่แม่ยูศูนย์มีสู้สารคามนี่ไหม
เอา
มีสองตัว
ไฟดูมันมันเด้อ
เอามีรูปอยู่เดี๋ยวให้เบิ่งดูนี่น่ะมีสองตัวลิฟไปเหมาลิฟเขาหกหกตัวสร้างรอยเอาน้ำบอจากตัวบ่
เดี๋ยวมันยังแต่อยู่นี่ก็จะเอาออกอยู่เชียงข้างมันเขาไป
ลิฟขั้นบนน่ะ ขั้นบนดิ
เออ
อันนี้ขั้นบนบ่
ของข่อยของข่อยมันบ่ขั้นบนดอกของข่อยมันขึ้นรถตู้ได้
เอาขั้นบนมาล่ะกับขั้นบนละเหมาไปสามสี่ตัว
โอ้ยละ แถบรถหน่อยเพราะเห็นได้ดีเลย
อืม เอาแท่นอัด เอาอย่างเนี้ยขนไปแต่ว่าเหลือเหลือนี่ไหมเหลือตัวยกเกียร์สิบล้อ แล้วก็เหลือตัวเวลาเขาถอดล้อแล้วดึงออกมาไหม เวลาถอดล้อแล้วซุปตัวนั้นเข้าไปแล้วก็แยกแยกแยกไม่แรงขึ้นแล้วดึงออกมา เดี๋ยวนี้
งามงาม
กับเหลืออีเขียยักษ์ตัวหนึ่ง อยากเห็นถอดหมวกแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนถอดหมวกกัน ถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่นกจะถอดรูปแล้ว ตอนนี้กระบะข้างหน้าลงยังไม่สุดเท่าไหร่เพราะไม้มันยังเปียกเดี๋ยวมันก็จะยุบลง นั่นน่ะ เฮ้ยคนละเรื่องเลยยังรอ ถอดหมวกออกแล้ว ยังรอครับ แน่ ทรงยางได้เลยบาทเนี่ยทรงยางแบนเลย มันมีอีกใบหนึ่งนะบอกคนน้ำ เอาชิดไปทางหน้า
เอาที่แม่หนานี่มีใบหนึ่งเลยเนี่ย อ้าวมีใบหนึ่งยังหมวกนะ หมวกไปแล้วเดี๋ยวจะตั้งหนัก เอาเอาไม่คิดคิด ยังยัง สุดยอดล็อกกี้แล้ว
ผมต้องไปเอาหมวกลงอีกพรุ่งนี้ โอ้โหอย่างเท่ครับเท่มาก ท้ายไม่ยื่น ผมผมต้องขอแก้ ช่วงกระบะนิดหนึ่งกระบะคันนี้สามเมตรแปดสิบนะครับไม่ใช่สี่เมตร สามเมตรแปดสิบครับผม ช่วงล้อ สามเมตรหกสิบห้าเซน เอ้ยสามเมตรห้าสิบเซน โอ้โห อย่างหล่อเลยทีนี้เห็นไหมเป็นคนละคันเลย นี่ กระบะก็จะล้นมานิดๆครับ เพราะว่าเอาตามล้อหลังนะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนปีกตัวนี้ ปีกปีกล้อเนี่ยให้เป็นปีกเล็ก อันนี้มันใหญ่ไป คันนี้หุ้มภายใน หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ ภายใน ดิวไว้แล้วแล้วก็ทำสีประมาณสามหมื่นกว่า นะครับสีจะเอาอย่างดีเลยทำสีอันนี้ นี่ครับทรง รับรองว่า เท่แน่นอนคันนี้ เจ้าช้าง ทรงใหญ่บึกบึนครับ ใส่ผ้าใบท้องช้างเข้าไป ใส่กันหมาเข้าไปสวยเลยครับทีนี้ ผมเอาแหนบข้างหลัง ที่รองข้างล่างออกนะครับสองตัว ย้ายขึ้นมาอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ทรงมันก็เลยพอดีครับปกติท้ายมันจะสูงกว่านี้เยอะ นี่เห็นไหม ทรงเหมือนรถทหารไหมใหญ่มากครับเหิกมาก ที่ที่มันยังไม่สวยก็เพราะว่ามันยังไม่มีกันหมาตัวนี้ นี่หมวกหมวกสองตัวของคันนั้นด้วย เดี๋ยวมาดูตอนวิ่งกลับบ้านว่ามันจะวิ่งดีไหมพอมีกระบะแล้ว เดี๋ยวช่างร้อยจะขึ้นไปโชว์ The show must go on ติดบ่ล่ะช่างร้อย อ๋อ ได้การ มีไฟหน้าแต่ไม่มีไฟท้ายครับจะเอารถกระบะปิด ปิดท้ายกลับบ้าน นี่ โอ้โห เบรก เบรกดีมากเลย เหมือนรถถังเลยอ่ะ เหมือนรถทหารเลย ว่า ทรงน่ากลัวมากครับคันนี้ เบรกมือก็มีนะ เปิดหน้าท้าย อันนี้เกียร์ถอย อันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์เกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์ห้า เกียร์หกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเกียร์สาม ผมจะลองออกตัวเกียร์สามดู เกียร์สามไป เกียร์ห้า โอ้โห สบายเลย เกียร์หก ครับเกียร์หกแล้วครับ ไม่มีหม้อพักนะ เขาไม่ได้ใส่ ไม่มีกระพือครับ ยกคันเร่งแล้วก็ไม่มีกระพือ แน่นอนจริงๆครับ อันนี้ร้อยคือไม่ไม่แท้ๆเลยนะ รถอันนี้วิ่งร้อยปุ๊บรถกระบะข้างหลังก็ร้อยครับร้อยนิดๆ ความร้อนอยู่ประมาณแปดสิบ เดี๋ยวผมจะทำให้มันมาอยู่ตรงนี้ความร้อน ให้มาอยู่ที่เดิม ขอบคุณครับเจอกันที่บ้านครับ สวัสดีครับ